กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับช่อง FI2 Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมนักเตะอีกคนนะครับผมมาจาก ส่งตรงจากอิตาลีเลยนะผมกองหน้าเองผม นั่นก็คือ อินโอมิเล่นะครับผม อินโอมิเล่นะครับผมจาก อิตาลีนะครับผมนะครับ กองหน้านะครับผมสุดยอดเลยผมของ ลาเซโอนะ ครับ นี่ผม เรื่องของความนี่ครับผม offensive นะครับ98นั่นเองนะฮะแล้วก็ จบสกอร์ก็98เองนะครับผมแล้วก็ kicking power 99เลยนะครับผมถือว่า ยิงแรงมากๆเลยนะฮะคนนี้ฮะแล้วก็ ถือว่าเก่งนะครับผมคนนี้ฮะแล้วก็มีให้หมดผม10 skill นะครับผม นะผมใช้หัวนะครับผมลองเล่น shooting นะครับผม dipping shot นะครับผม first time shot นะผมยิงว่าจังหวะเดียวนะแล้วก็ one touch นะผมแล้วก็ finishing นะครับผม แล้วก็ยิงมันยิงโทษได้ด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ผม เป็นกองหน้าจบสกอร์นะครับผมเป็นตัวจบสกอร์ที่ดีมากๆอ่ะ โทษกับผมเมื่อกี้มี ความเข้านะฮะเอาผมนะครับ ก็เราก็จัดชุดนี้ลงเลยนะครับผมลงเล่นนะฮะ เล่นแบบเดย์นะครับผมนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง FI2 Channel ด้วยนะครับผมขอไปนะฮะ ก็อันนี้คือ เพิ่งมานะผมรีวิวนะฮะผมก็ เราก็จะลุย standard mode เองนะผมก็ เมื่อกี้แล้วเราก็รีวิวนะผมนักเตะเป็นนะผมกองกลางนะฮะเป็น ซิงเกิลบุสเกตนั่นเองนะครับผมกองกลางจากสเปนและบาร์เซโลนานั่นเองนะครับมาฮะเราจะไปรีวิวต่อนะครับผมไปครับ นี่ก็เป็นคิวของอิโบเมเล่นะผมกองหน้าจาก อิตาลีเองนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยิงคมยิงแรงนะผมที่จบสกอร์ได้ดีมากๆเลยนะครับผมเกมรุก98เลยนะฮะ มาผมเราก็ดูครับว่าระหว่าง นี้ผมเราจะได้ยิงประตูกี่ประตูนะผมในแบบนี้นะฮะ ก็ถ้ายินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม เราเจอกับแมนยูครับผม1,097นั่นเองนะฮะเราก็1,200ฮะ นี่ผม ยังไม่ฟิตนะครับเราก็ส่งเมสซี่มาแทนแล้วก็นี่ผมโรนัลโญ่นะฮะแล้วก็ กดเลยฮะนี่ครับผม นะครับผมมาในหมด 4-2-1-3 ของโซชานะฮะผมก็เป็น พีเเช็คนะครับผมแล้วก็ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะคนนี้เอเป้ร้อยของเมสซี่ แคนไลท์นะครับผมเนมาแล้วก็เนมานะฮะแล้วก็เป็นแกเรตเบลนั่นเองครับผม เราก็อย่าไปกลัวนะฮะเราก็มีแต่ใส่ใส่ใส่นะครับผม อย่าไปกลัวนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ดูนะผมที่ผมรีวิวครับก็ไปดูคลิปเก่าได้ครับผมเรามีอยู่2คลิปนะฮะ เคยรีวิวเป็นโรนลโดแล้วก็ น่าเป็นโรนลโดนะผมถ้าผมจำได้นะฮะน่าเป็นโรนลโดนะครับผมกับ ซิงเกิลบูเคสเองนะครับ นะครับผม บาร์เซโลนาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ก็มีกิจกรรมใหม่ผมทางคอมมิผมเราให้เล่นนะฮะ ให้เรา ได้เล่นผมเก็บ เอาแต้มผมเอาเพื่อจะไปสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ เอโนมิเล่เอโนมิเล่แม่ พีเตอร์เช็ค เมสซี่ครับ เมสซี่ ของเตะให้กับคิมมิด เรนโย โดเห็นเมสซี่แล้วเมสซี่ยิงแล้วก็ แม่จังหวะที่แทงมาให้อย่างสวยงามผมแม่ที่เมสซี่ครับผมยิงติดเซฟ ปีเตอร์เช็คนะฮะ ผมเปิดนมโดยโรนัลโญ่ครับ โรนัลโญ่เปิดมาให้กับโยนครับ ทีมมิดละ ทีมมิดตีลังกาจักรยานจักรก็ออกไปเป็นลูกเตะ จากปากประตูนะครับผม ปีเตอร์เช็คนะฮะ ปีเตอร์เช็ค ไปให้กับเอ็มบัปเป้แหมติด ฟองโซดิบี้ไหมคาราบิลได้ที่ล็อกคารีแคนไลส์เมสซี่ ร้อยฮะตรงนี้ ออมเมเล่ แคนไลส์ไลท์เปิดให้กับเอ็มบัปเป้ โยนฮะผมโยนครับ แหม คาราเบลเห็นเอ็มบัปเป้ก็ช้าไป มาที่เดวิด เอนโยครับ มันครับ เมสซี่ เห็นแล้วชิปมาให้กับเอ็มบัปเป้ยิงก็ เป็นเอมิเล่ฮะแม่เกือบใส่สกอร์ให้กับทีมได้แล้วนะฮะแม่ ยิงออกไปนะผมอย่างน่าเสียดาย เอาใหม่ครับผม คิมิดครับ คีเมตแม่ คัตลี่แม่ เป็นลูกเตะ เป็นลูกทุ่มนะครับผม ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมโดยทุ่มอาโน ให้กับฟองโตเดวี่ให้กับเนย์มาร์ เล่นหน้าหน่อยเนย์มาร์ อ้าวจังหวะนี้ครับผมเนย์มาร์เล่นท่าและเมสซี่ ลูคัสลี่แม่คัตลี่ โดนคัส มาที่เอ็นดอมิเล่โอ้โหโดนเข้าอย่างนี้จานไม่ให้ฟาวฮะ แม่ งงกันทีเมสซี่ เอ็มบัปเป้ จังหวะนี้ ยิง ก็เรียบร้อยเลยเป็น1-0แม่ ยิงง่ายๆเลยฮะตอนนี้ เดี๋ยวมาเล่ ก็แปลก็1-1อีกครับผมจังหวะนี้ เป็น เอมอมิเล่ นะครับผม สุดยอดเลยฮะแทงพุทธช่องมาให้กับ เอเล่ผมได้วิ่งแล้วยิงผ่านมือปีเช็คไปเป็น1-1ครับผม แหมถือว่า สวนกลับแล้วก็เบลตูเร็วมากๆ มาที่ปีเช็ค เรายิงไกลดูลองยิงไกล ลองยิงไกลดูครับ ติดเซฟปีเตอร์เช็คนะฮะ ปีเตอร์เช็ค เปิดมุมโดยอันโยรอนิโยเปิดมาให้กับกองเต้แล้วมง เรียบร้อยเลยเป็น2-1จาก กองเต้นะครับผม ไม่แฮ เห็นนะครับผมแล้วเปิดแม่เปิดสวยๆทีเดียวเชียว เป็น2-1นะครับผมจากกองเต้ เอเป้ครับ กาเลเบล เอนโนมิเล่แม่เอนโนมิเล่จะพลิกหลบแม่ ที่ เดวิ เอนโนมิเล่แม่ โอ้โหล้ำหน้าไปผมฟังโซเดวิครับผมชิปมาให้ กับนวลครับนะฮะผมก็ล้ำหน้าไปนะครับผม เป็นลูกเตะมาให้ผมจากปีเตอร์เช็คนะฮะ อ๋อเป็นหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยครับผมเป็น2-1นะผมจาก กองเต้และก็ เอนโนมิเล่นั่นเองนะครับ เราก็จะกดต่อนะฮะเราก็จะไม่รอช้านะครับผม แล้ว ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง FI2 Channel ด้วยนะครับ ผมแล้วก็จะรอเขากดนะฮะ เขาจะมีการเปลี่ยนนักเตะหรือไม่ครับผมหรือว่าเปลี่ยนแผงเล่นไหมครับผมว่าจะให้ใครลงมาแทนนะครับ ผมนะครับ ผมส่งฮาแลนด์ลงมาแทนผมแล้วก็มาคินยอสนะฮะ ครับ เนมา พลิกหลบได้ เอมิเล่ เอมิเล่ นอมิเล่ โอ้โหโอ้โห แล้วก็ลง ที่ฮาแลนด์ มาที่เนมาครับ บูโน่ ฟร์นันเดส เฮ้ยบนล่างอาโนเปิดแผ่นแล้วอาโน โยนครับแล้วก็ โยนครับอ้าวฟาวทั้งนั้นเลยโยนครับ แม่ เป็นใบเหลืองเลยของโยนครับนะฮะ ผมกดยิงแล้วกดสไลด์แล้วก็ไปจะมาเดินชนเฉยแล้วก็ นั้นเลยนะครับผมนะฮะ ไม่เป็นไรผมเราก็ยังนำอยู่ฮะแล้วก็ จะไปกลัวนะครับผม แล้วก็ฟาว ก็งงกันนะผมว่าผมมาอะไรครับงงมาก นะครับผม โยนครับจะเปิดไปโรดิเกส แหมฟองโซเดวิด ฮาแลนด์ แล้วก็เข้ามือนะไปโมโนจริงฮะ มาที่นามิเล่ เป็นนามิเล่แหมฟองโซเดวิดครับโรมิโอ บูโน่ โอ้ช้าไปบูโน่ เป็นนอมิเล่โอ้โหโดนแทงโดนเบียดบังเมื่อกี้ เนมาครับ โรเตลลี่ฮะแม่โรเตลลี่มาที่เมลิก เห็นอันเล่แล้วอันเล่ยิง ก็เรียบร้อยนะครับผมเป็น2 2ไม่ได้ดิ3เป็น3-1นะครับผมจาก เอมามิเล่แล้วก็ กองเต้หนุ่มคนละ1แล้วก็2นะครับผมเป็น2ประตูครับผม3เฮ้ยเป็นไร2ประตู นะครับผม เดี๋ยวมาครับ ฮาแลนด์ฮาแลนด์เอ้า ฮาแลนด์เปิดพิตะเนี่ยยิง เข้ามือเออไป เราไม่เลยครับ อาโน เห็นแมสซี่แม่แมสซี่โรดริเกส เดวี่ให้กับฮาแลนด์เล่นชิงกับบูโน่ มีเขา มีทุบเตอร์ครับผมขออภัยนะฮะ เดวี่ครับเดวี่ขนาดเส้นมา เดวี่เห็นแหมเปิดให้กับฮาแลนด์จะเข้าเทค ไม่ถึงนะฮะมาที่ไม่เละ ฝากไป เป็นลูกฟรีคิกนะผม เอากดข้ามเลยฮะเราก็ แบบอ้าวผมไม่พลาดไม่ใช่อาจารย์ <laughs> เดวี่ครับเดวี่ แมสซี่ครับแมสซี่ แมสซี่ให้กับ ลม มามิโอแล้วก็ยิง อ้าว ไม่เข้าทั้งนั้น ติดซ้ายไป เอมิเล่แมสซี่มันได้แมสซี่ โอ้แล้วยิงก็เป็นแฮตทริกของโรมามิโอ เอ้ยเอมิเล่แฮ เอโมมิเล่นะครับผมเป็นแฮตทริกของเขาเลยผมในเกมนี้ฮะแล้วก็เป็น4-1ครับผม ที่แมนเชสเตอร์ไม่ใช่เลยบาร์เซโลนาขึ้นนำนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้อย่างคม นะครับผมแล้วก็ มีความเร็วนะผมมีความแรงด้วยฮะ คิมิครับ มา โรเมโอ ก็เป็น จบเวลาครับผม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมให้กับช่อง FI2 Channel ด้วยฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ